ปีศาจแดงเปิดบ้านฟัดสิงห์บลูเชลซีเกมนี้เพื่อแชมเปี้ยนส์ลีกประเด็นร้อนก่อนเกมและพรีวิวก่อนแข่งล่าสุด เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ เกมในค่ำคืนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจะลงทำศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 35 นะครับ ด้วยการเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมกลางอย่างสิงห์บลูเชลซีซึ่งเกมแรกที่เจอกันที่บ้านของเชลซีเมื่อช่วงปลายปีก่อนนะครับ เกมนั้นแมนยูไนเต็ดบุกไปเสมอมาด้วยสกอร์ 1-1 โดยทัพปีศาจแดงของเรานะครับได้ประตูขึ้นนำก่อนจากเจดอนซานโชก่อนที่เชลซีจะตามตีเสมอจากจุดโทษของจอร์จินโย สำหรับเกมนี้นะครับทั้งเชลซีทีมเยือนและก็แมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านต่างก็หวังคว้า 3 แต้มทั้งคู่ เชลซีครับต้องการ 3 แต้มเพื่อการการันตีการจบที่ 3 ให้ได้ในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ส่วนทัพปีศาจแดงของเรานะครับ 3 แต้มเกมนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะหากว่าพลาดท่าแพ้หรือว่าเสมอขึ้นมา โอกาสจะได้ตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าแทบจะหมดหวังแล้วครับ ก่อนจะเข้าเรื่องของการพรีวิวนะครับ เรามาดูกันที่ Press Conference ก่อนเกมจากทางราฟรังนิกกันเหมือนเช่นเดิมครับ ซึ่งวันนี้ครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจหลาย ๆ ประเด็นนะครับที่ป๋าราฟได้ตอบคำถามนักข่าว ก่อนลงสนามเจอกับเชลซีในค่ำคืนนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ กับความพร้อมล่าสุดของทีมครับโดยราฟรังนิกได้ตอบคำถามนี้ว่า สำหรับเฟร็ดโชคไม่ดีเลย เขายังไม่พร้อมลงสนามในเกมนี้ เมื่อวานนี้เขามาซ้อมนะ แต่หลังจากการซ้อมเสร็จ ผมได้คุยกับเขายาวเลยล่ะ และเขาก็ยอมรับว่าเขายังไม่ฟิต 100%ซึ่งสำหรับนักเตะที่ทุ่มเทเต็มที่เสมอแบบเขา ผมไม่คิดว่ามันสมเหตุสมผลที่จะส่งเขาลงสนามเร็วเกินไปแบบนี้ หลังจากที่เขาเพิ่งหายจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อมา เพราะมันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้เขาเจ็บเพิ่มอีก นั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องการเห็น นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ลงเล่นไม่ได้ เขามีปัญหาที่หัวเข่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะ แต่มันทำให้เขานะไม่ได้ซ้อมทั้งเมื่อวานและก็วันนี้ด้วย และก็ยังมีเจดอนซานโชที่ป่วยเป็นทอนซิลอักเสบตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ วันนี้เขาก็ไม่ได้ซ้อม ดังนั้นเท่ากับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์พอลป็อกบา เฟร็ด เอดินสัน คาวานี่ ลุคชอ และก็เจดอนซานโชจะไม่มีชื่อในเกมคืนนี้กับเชลซีอย่างแน่นอน มาที่ประเด็นต่อไปนะครับ แฟนบอลของทัพปีศาจแดงจะได้เห็นเอดินสัน คาวานี่อีกหรือไม่ในซีซั่นนี้เดราฟรังนิกครับได้ตอบคำถามประเด็นนี้ว่า เขาอาจจะกลับมาซ้อมได้ในวันศุกร์นี้เลยล่ะ หรือก็คือวันถัดจากเกมกับเชลซี ตามที่ทีมแพทย์บอกกับผมมาแล้วนะ แล้วเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่า เขาจะพร้อมมากแค่ไหน เพราะว่าเขานะก็หายจากทีมไปสักพักแล้วด้วย มาที่ประเด็นต่อไปเลยนะครับ กับช่วงท้ายซีซั่นแบบนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นอเลฮันโด กานาโชปีกดาวรุ่งลงสนามมากแค่ไหน เดราฟรังนิกครับได้ตอบคำถามถึงประเด็นนี้ว่า มันก็มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าเกมในคืนนี้นะเราขาดนักเตะตัวหลักหลายคน และก็มี 1 หรือว่า 2 คนที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ เราต้องมารอดูกันอีกทีว่าพรุ่งนี้นะเราจะจัดทีมยังไง ยกตัวอย่างเช่นอารอน วานบิซาก้าอาจจะกลับมาก็ได้ ก่อนหน้านี้ผมให้ฮันนิบาลเมตรีลงเล่นในเกมกับลิเวอร์พูลมาแล้ว ดังนั้นมันก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าเรานะก็ต้องให้ความยุติธรรมกับนักเตะดาวรุ่งด้วย เราควรให้พวกเขาลงเล่นในช่วงเวลาที่เหมาะสม พวกเขาควรได้รับโอกาสที่จะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่โยนพวกเขาลงเล่นไปเฉยๆ ผมคิดว่ามันต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมด้วยแหละ กับการส่งดาวรุ่งเหล่านี้ลงสนามให้กับเรา มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสามารถดึงดูดนักเตะระดับท็อปให้เข้ามาร่วมทีมได้หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยราฟ รังนิกนะครับได้ตอบคำถามประเด็นนี้ว่า มันต้องดีกว่าอยู่แล้วล่ะหากว่าเราได้เล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เรื่องแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับสโมสรอื่นมาแล้วเช่นกัน ไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและการต่อสัญญากับบรูโน่ fernandes ที่ผ่านมาก็แสดงเห็นแล้วว่าทุกอย่างยังเป็นไปได้นะสโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด และการได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ แนวทางการเล่นใหม่ นี่จะเป็นสโมสรที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง และผมเองก็ตั้งตารอที่จะได้ช่วยเอริกเทนฮากและทุกๆคนในสโมสรให้มันออกมาได้ดีที่สุด เปลี่ยนแนวทางสำหรับซีซั่นใหม่ทั้งหมด เพื่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราน่ะจะกลับมาเป็นสโมสรระดับท็อปอีกครั้งให้ได้ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับความคาดหวังในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้เดราฟ รังนิกครับได้ตอบคำถามนี้ว่า เรายังเหลือเกมให้ลงแข่งอีก 4 นัด ซึ่ง 2 นัดต่อจากนี้คือการเล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดแน่นอนว่าเราจะพยายามเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด และก็ใช่ การจะทำแบบนั้นเราก็ต้องเล่นฟุตบอลให้ดีที่สุดด้วย เกมคืนนี้กับเชลซีเรารู้ดีว่าพวกเขาน่ะเป็นทีมที่ดี แต่เราก็รู้ว่าถ้าเราเล่นกันได้ดี มันก็เป็นไปได้เช่นกันที่เราจะชนะพวกเขาในเกมคืนนี้ เรามาต่อกันที่พรีวิวเกมคืนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเชลซีเวลา 01:45 น.นะครับ และก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision HD 1 กันเหมือนเช่นเดิมครับ เรามาเช็คความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มที่เจ้าบ้านกองทัพปีศาจแดงกันก่อน เกมนี้แฟนผีครับก็คงต้องลุ้นกันหนักและก็ต้องกุมขมับกันอีกแล้วครับ เมื่อนักเตะตัวหลักหลายคนที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่พร้อมลงสนามสักคนครับ ไม่ว่าจะเป็นพอล ป็อกบา เอดิสัน คาวานี่ ลุคชอ แฮร์รี่ แม็กไกวร์หรือว่าจะเป็นเฟล็ดแถมล่าสุดครับราฟ รังนิกก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับว่าปีกตัวเก่งอย่างเจดอนซานโชก็ดันมีอาการป่วยและไม่ได้ซ้อมทำให้เกมคืนนี้กับเชลซีครับเจดอนซานโชจะพลาดลงสนามแน่นอน นอกจากนี้ครับก็ยังมีเครื่องหมายคำถามสำหรับบรูโน่ fernandes นะครับที่ในช่วง 7 เกมหลังสุดนะเจ้าตัวทั้งยิงประตูและก็แอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้เลยทำให้เกมนี้ก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าราฟ รังนิกจะเสี่ยงดรอปบรูโน่ fernandes ที่ฟอร์มตกลงไปเยอะนั่งเป็นตัวสำรองก่อนหรือไม่ ส่วนตัวความหวังในการสังหารประตูทีมเยือนเชลซีอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ยังพร้อมลงสนามเหมือนเช่นเดิมครับ ส่วนตัวความหวังในเกมรับอย่างราฟาเอล วารานเกมนี้ก็ฟิตพร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นกันครับ มากันที่ความพร้อมของฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับ เกมนี้ทัพสิงห์บลูนะครับจะไม่สามารถใช้งานนักเตะได้ 3 คนแน่ๆครับ ก็คือมาเตโอโควาซิส เบนชินเวล และก็คาลัมฮัสซันโอดอย ซึ่งทั้ง 3 คนน่ะยังคงเจ็บอยู่นะครับ ส่วน 2 กองหลังอย่างอันโตนิโอรูดิเกอร์และก็รีสเจมยังต้องลุ้นเช็คความฟิตครับว่าเกมนี้จะพร้อมลงสนามช่วยทีมหรือไม่ อย่างไรก็ตามครับ เกมนี้ถือว่าเชลซีก็ค่อนข้างจะ full team เลยนะครับ เพราะว่าตัวหลักที่เหลืออย่างไคฮาแวร์ตเมสันเมาท์เอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโยต่างพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับ เรามาที่คาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงกันบ้างนะครับ จากทางเว็บไซต์ WhoScored เริ่มที่ฝั่งแมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับ จะมาในแผน 4-2-3-1 ครับเกมนี้ นายทวารเป็นดาบิดเดเกอาสี่กองหลังครับมีอเล็กซ์เตลเลส วิกตอร์ลินเดเลฟ ราฟาเอลวาราน และก็ดิโอโกดาโล คู่มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับใช้สกอตแม็กโทมิเนกับเนมันยามาติช 3 ตัวรุกครับเป็นมาคัสแรดฟอร์ด บรูโน่ fernandes และก็แอนโทนีอีลังกา ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ ก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโด ทางฝั่งเชลซีทีมเยือนครับ เกมนี้จะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับ นายทวารนะครับเป็นเอดูอาร์เมนดี้3กองหลังครับเป็นรีสเจม เตียโกซิลบา และก็อันโตนิโอรูดิเกอร์ ฟูลแบ็กสองข้างครับใช้รูเบนรอฟสตาชิก และก็มาร์กอส อลองโซ มิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนนะครับใช้เอ็นโกโลกองเต้กับจอร์จินโย มิดฟิลด์ตัวรุกครับใช้เมสันเมาส์ส่วนคู่ศูนย์หน้าก็จะเป็นไคฮาแวร์ตกับติโมแวร์เนอร์ครับ สำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับ แมตช์นี้ทาง WhoScored คาดการณ์ว่าเชลซีจะบุกมาถล่มแมนยูไนเต็ดด้วยสกอร์ถึง 3-0 ด้วยกันครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม